เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาทีวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรากำลังพูดคุยกันด้วยเรื่องธรรมชาติเพื่อความพ้นทุกข์ ตอนชีวิตผลิตผลธรรมชาติ โดยวันนี้ ขอชวนคุยด้วยการ สมมติเล่นๆ แต่หวังอยากจะเห็นให้มันเป็นจริงๆว่า ถ้าโลกทั้งโลกนี้มีหลักสูตรอยู่หลักสูตรหนึ่ง ซึ่งเราบังคับให้ ทุกรัฐบาลบนโลก ตั้งแต่รัฐบาลท้องถิ่นไปจนถึง รัฐบาลแห่งชาติ หรือรัฐบาลแห่งโลกนั้น สอน ให้ลูกหลานเหลนของเราเยาวชน คนทั้งโลกนี้ ได้เรียนหลักสูตรเดียวกัน หรืออย่างน้อยก็มีวิชานี้เป็นวิชาเดียวกันที่บังคับให้ ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้จะต้องเรียนเสมอกัน โดยชื่อวิชาหรือหลักสูตรนี้ ก็คือเรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละ คือชีวิตผลิตผลธรรมชาติ เพื่อที่จะสอนให้ลูกหลานเหลนของเรา มองเห็นตรงกัน ว่า เราทุกคนบนโลก สัตว์ทุกตัวบนโลก ตลอดถึงอมนุษย์หรืออสัตว์ คือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์สิ่งที่ไม่ใช่สัตว์ แต่มัน เหมือนหรือคล้าย กับมนุษย์กับสัตว์นี้ที่มันอาจจะอยู่คนละมิติกับเรา หรือจะอยู่ตรงไหนก็สุดแท้ที่เรา มองไม่เห็นด้วยตา ไม่ได้ยินด้วยหู ไม่ได้กลิ่นโดยจมูกไม่ได้ รับรสด้วยลิ้น ไม่ได้สัมผัสด้วยกาย หรือนึกคิดทางใจไม่ได้ แต่เราเชื่อว่า อมนุษย์หรืออสัตว์นั้น ก็มีอยู่ ถึงแม้จะมีอยู่อย่างนั้นมันก็จะไม่ได้ต่างกัน มันเพียงแค่อาจจะ ต่างมิติกันแต่ว่าในมิตินั้นๆก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติเหมือนกันแน่ๆก็เลยเป็นนั้นว่า ไม่ว่าจะเป็น คนเป็นสัตว์ ในโลกมนุษย์นี้หรือ ในมิติอื่นๆโลกอื่นดาวดวงอื่นอะไรก็สุดแท้นั้น มันก็จะมี ธรรมชาติเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเหมือนกัน เราทุกคนก็ล้วนแต่เป็นลูกหลานเหลนของธรรมชาติเท่าเทียมกัน มันก็เลยไม่มีใครที่ไม่ใช่พี่น้อง ร่วมสายโลหิตกัน คือเรามีเผ่าพันธุ์เดียวกัน เป็นเชื้อชาติที่ตั้งต้นมาจากสิ่งเดียวกัน คือตั้งต้นมาจากธรรมชาติเหมือนกัน ถ้าลูกหลานเหลนเราทุกคนตั้งแต่นี้ต่อไป เยาวชนทุกคน มนุษย์ทุกคน สัตว์ทุกตัวที่เกิดมาบนโลกใบนี้ เท่าที่มันจะเรียนรู้ได้ เอาแค่คนหรือมนุษย์นี้ก่อนก็ได้ ต่างจะต้องได้รับการศึกษาฝึกหัดอบรมกายวาจาใจให้มองเห็นความเป็นจริงตามธรรมชาติ ตามปรมัตถสัจธรรมนี้ว่า เราทุกคนนี้ไม่มีใครที่แม้จะต่างเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมตามสมมติ แต่นั่นมันเป็นเรื่องภายหลัง มันปลีกย่อย แต่ต้นตอจริงๆก็คือธรรมชาตินั้นพวกเราเป็นลูกหลานเหลนของธรรมชาติร่วมกัน มีธรรมชาติเป็นปู่ย่าตายายร่วมกัน ดังนั้นเราก็จึงไม่ใช่คนอื่นไกล เราเป็นญาติพี่น้องกัน ร่วมสายโลหิต ร่วมชีวิต หรือต้นตอของชีวิตอันเดียวกัน ถ้าเราฝึกคนบนโลกนี้ สอนคนบนโลกนี้ให้เห็นความเป็นจริงตามธรรมชาติตามปรมัตถสัจธรรมได้อย่างนี้จริงๆ มันจะข่มเหงรังแกกันได้อย่างไร จะเข่นฆ่ากัน จะเกิดสงคราม ล้างเผ่าพันธุ์กัน แบบที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นนี้ได้อย่างไร ข้อนี้ก็น่าจะพอคิดออกกันทุกคนนะครับ